สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ M วัน ตอนนี้เวลานี้ เสนอตอนมาเล่นน้ำชลประทานครับผมหอยอ่างหอยกิเดครับผม
ค่ะทางคุณค่ะ
ครับผมครับผมครับผม คุณนายครับ
เย็นไหมไปน้ำเย็นไหม น้ำอุ่นบ่อุ้ยน้ำขึ้นใสดีแท้
กับชีวิตหลานครับ ลูกว่ามี <laughs> แต่หลานครับ
น้องก็แล้วผมมาเก็บหอยเนาะ
หนึ่งสอง
เอาถุงในกระเป๋าให้ดีเลย
สามสี่ หลานสี่คนครับผม สองคนผมจะมาพอเป็นแม่นะครับ
น้ำอย่างอุ่นเลย
เป็นลุง เป็นป้าเป็นน้าเป็นลุง
หนึ่งมานั่งให้เบิ่งเนี่ย <laughs> มากล้าดอก
อย่าแล่นอย่าแล่น
หน้าตาดีป่ะครับหลานสาวผมครับผม ค่าดอง
จะถามเดี๋ยวบนพี่ติมมีถุงไหม
ก็ได้ต้นนลงมา
บ่ต้องบรรยาย
ไปว่าอย่าแล่นย่านเหยียบแก้วเหยียบหอย เหยียบแก้ว เรียมหันหน้ามาหน่อย
ครับแล้วหลานลงเรือน้ำด้วยความ สนุกสนานครับผม
นั่งลงเลยไป นั่งลงเลย
มีนกกระย่างขาวครับ
จับจับข้อมันนั่งลงสไปนั่นคือยานคือแท้ จับคอมันนั่งลงเลย
ตาละลอยน้ำได้ ลอยน้ำได้ด้วยการใช้มือ
ไปเสร็จเลยเออไปเสร็จเลยงาน
ลอยน้ำบ่ได้สอบตำรวจว่าบ่บ่บ่เราว่าเป็นสอบตำรวจบ่ได้เด้อ ชมบรรยากาศครับผม พื้นน้ำครับผม อากาศช่างสดใสเหลือเกินครับผม ช่องจ่าใจ M วันมือนี้ว่าเด็กหน่อยว่าเล่นน้ำครับผมลูกๆหลานครับผม ลูกว่ามีครับมีแต่หลาน ลูกว่ามา บ้านมันอยู่สมุทรสาครครับ น้อง ไอติมครับน้องสไปน้อง บีม น้องนึ่งครับผม ลูกพอใจเบิดทุกคน ซ้ำลูกครับเลี้ยงมากับมือครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ